สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Say I Do It Myself แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชม epoxy coating อยู่ที่โรงรถของพวกเรานะครับ epoxy เนี่ยเป็นสารโพลิเมอร์ชนิดหนึ่ง แล้วก็มันมีประโยชน์ สองสาม อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือเพื่อความสวยงาม เราสามารถเลือกสีของ epoxy ได้นะครับ แล้วก็เลือกลวดลายที่เราจะโรยข้างบน epoxy ได้ ข้อสองก็คือมันทำความสะอาดง่ายนะครับ สมมุติว่าเราทำงานอยู่ในโรงรถ หรือว่าเรารถของเรามีน้ำมันเครื่องรั่วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำความสะอาดง่ายมากกว่าปูนนะครับ ข้อสามก็คือเวลาเรามีปูนเปลือยหรือว่าคอนกรีตเนี่ย มันก็จะมี crack มีแตกง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะดูไม่สวย ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในการรักษาพื้นผิวของของปูนหรือว่าของคอนกรีตได้นะครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เราน่าจะใช้เวลาไปประมาณ สี่ห้า วัน และแต่ละวันเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับ มีบางวัน สี่ ชั่วโมง มีบางวันชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็มี ไปดูกันเลยดีกว่า
นี้นะคะ หลังจากที่เราติดพลาสติกเพื่อทดสอบความชื้นของพื้นมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูกันว่าพื้นเราเนี่ยมันชื้นหรือเปล่า ถ้ามันชื้นนะคะ มันจะมีลักษณะของหยดน้ำเกาะที่พลาสติก นั่นแปลว่าเราไม่สามารถทำตัว epoxy ได้ เพราะว่าความชื้นเนี่ยจะทำให้ epoxy เนี่ยไม่เกาะกับพื้น แห้งสนิทนะคะ ไม่มีความชื้น
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ย้ายของเข้ามาในบ้านบางส่วน แล้วก็เอาของไว้ข้างนอกบางส่วนนะครับ ตอนนี้ garage ของเราก็โล่งเลย ตอนแรกนะครับเราก็จะทำการทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ เราจะใช้ตัว pressure washer ตัวนี้ในการฉีดสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่บนผิวของคอนกรีตออกไป หลังจากนั้นเราก็จะใช้ concrete cleaner นะครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรงเนี้ยในการขัดอีกทีหนึ่งให้ให้ผิวสะอาดครับ สังเกตว่าบางจุดในพื้นของเราเนี่ยมันก็จะมีความสกปรกอยู่ ซึ่งถ้าขัดเนี่ยอาจจะยากเราก็เลยใช้น้ำแรงช่วยนะครับ จะเป็นประมาณนี้
ขั้นตอนการเตรียมพื้นการทำความสะอาดพื้นนะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำความสะอาดพื้นได้อย่างดีแล้วเนี่ย โอกาสการเกิดปัญหาในระหว่างการที่เราลง epoxy เนี่ยค่ะ ก็จะน้อยลง
ทำความสะอาดรอบแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการใช้คอนกรีตคลีนเนอร์บวกกับใช้น้ำแรงในการทำความสะอาด แต่นั่นเป็นแค่ส่วนแรก เรามีตัวนี้ที่เราซื้อมาก็คือเอ่อเป็นแพ็กเกจที่เรียกว่า epoxy Shield นะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ตัวมีผงตัวนี้เป็นสำหรับ etch concrete etch นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นคล้ายๆลวดลายที่เราจะโรยทีหลัง และนอกจากนั้นก็จะมีพวก coating แต่ขั้นตอนนี้เราจะทำการ etching ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะผสมน้ำแล้วก็มันจะมีสภาพเป็นกรดหน่อยๆนะครับ เพื่อการทำความสะอาดให้ได้มากยิ่งขึ้นไปอีก เรามีบัวรดน้ำตัวนี้สองแกลลอนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปข้างในเต็มละ แล้วตอนนี้เราจะใส่ไอ้ตัว etch นี่เข้าไปเลย เพราะว่ามันเป็นกรดเราก็จะทำทีละ section ประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเทน้ำตัวนี้ที่เป็นกรดแล้วก็รีบขัดแล้วก็รีบล้างนะครับไม่มีฝุ่นเลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ปล่อยให้พื้นแห้งมาเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็ประมาณวันหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยเราได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดบริเวณทั่วบริเวณนี้นะครับ เพื่อ make sure ว่ามันไม่มีฝุ่นอยู่ตรงพื้นผิวเนาะ และขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะมาจัดการกับเจ้าตัวนี้ก็คือตัวตัว coating แล้ว แล้ววิธีทำนะครับ มันก็จะเป็นการมันมีสอง สองส่วนส่วน A กับส่วน B นะครับ แล้วไอ้ตรงกลางตอนนี้มันมันแบ่งแยกกันอยู่ เขาก็จะให้เราดันไป ดันไปให้ A กับ B มันมันเข้ากันอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่อกันแล้ว เมื่อกี้มันมันยังแบ่งแยกกันอยู่ แล้วคราวนี้เราก็จะดันไปดันมานะครับ อย่างนี้ให้มัน mix กันให้ทั่วถึง อุณหภูมิที่ต่างกันเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่ต้องรอก่อนที่เราจะเริ่มทำงานได้นะครับ ที่ต่างกัน ตอนนี้ อุณหภูมิในโรงรถของเราเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่านะครับ ประมาณ หกสิบหก หกสิบห้า ก็เราต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มทำงานได้นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่านี้ เวลาในการรอก็จะน้อยลงนะครับ เราจะเริ่มจาก บริเวณนี้ที่เป็นส่วน ใกล้กับประตูโรงรถเรานะครับ แล้วเราจะทำเข้าไปจนถึงตรงทางเข้าบ้าน เราตัดสินใจปิดประตูโรงรถ เพราะว่าข้างนอกวันนี้เนี่ยลมแรงมากๆนะครับ เราก็ไม่อยากให้ลมเนี่ยพัดฝุ่นหรือว่าใบไม้อะไรเข้ามาระหว่างที่เราทำ
เพื่อความชัวร์นะคะว่าตัว epoxy เนี่ยมันเข้ากันได้ดีเราก็จะใช้ตัว mixing นี้ที่ต่อกับ drill ช่วยในการผสมเข้าด้วยกัน
โอเค ตอนนี้เราเริ่มโดยการใช้แปรงนะครับ ในที่ที่เข้าถึงยาก แล้วส่วนที่เป็นที่ที่เข้าถึงง่ายเราก็จะใช้ roller ทีหลัง ใช้แปรงเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ เราใช้วิถีแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน เพราะว่า ไอ้เกล็ดตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ย มันอยู่ในถุงแล้วถ้าเราเอามือหยิบแล้วโปรยเนี่ยมันอาจจะได้ ไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ในหลายๆพื้นที่เราก็เลยใช้ไอ้แกลลอนนมเนี่ยมาเจาะรูข้างล่างนะครับ แล้วก็ ใช้ในการโรยแทน ตอนนี้นะครับเราทำได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งละ แล้วก็เหลือ ไอ้ตัว epoxy ตัวนี้อีกนิดหน่อยใกล้จะหมดแล้ว ดังนั้นเราก็จะเริ่ม ผสมไอ้นี่เหมือนครั้งที่แล้วที่โชว์ให้ดูนะครับ ผ่านไปแล้วอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ เราจะมาทำส่วนที่เป็น clear coat clear coat เนี่ย มันจะช่วย ป้องกัน paint ที่เรา paint ไปเมื่อวานนะครับไอตัว epoxy แล้วก็จะทำให้ finish เนี่ยมันดูเงาเงาด้วยเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ ข้างในกล่องนี้นะครับ จะมีไอ้ตัวนี้ การทำงานของมันเนี่ยก็เหมือนกับเมื่อวานเลยที่ เราจะต้องเอาสองส่วนผสมเข้าด้วยกัน โอเค ผสมให้เข้ากันดีๆนะครับ ประมาณสองนาที แล้วของตัวนี้เนี่ย เราตัดแล้วเราเริ่มทำงานได้เลย ไม่ต้องรอเหมือนของตัว epoxy เมื่อวานนะครับ แล้วตัวเนี้ย pot life ของมันจะ สั้นกว่าหน่อยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หมายความว่า เราต้องทำทั้งหมดให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง